และนี่ก็คือ 3 ประโยชน์ของจุลินทรีย์ที่มีต่อดินค่ะหนึ่งเลยนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ดินมีชีวิตแล้วมีชีวิตแบบไหนล่ะ เป็นดินที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ค่ะ เป็นสัตว์พวกตัวเล็กตัวน้อยไส้เดือน แต่ก่อนจะเกิดสิ่งมีชีวิตได้ต้องมีอาหารเป็นตัวล่อเข้ามานะคะ นั่นก็คืออินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะ หลายๆ คนก็จะมีคำถามว่า ตอนที่เลี้ยงเชื้อ ST จุลินทรีย์วัคซีนพืชที่เอามารดรากโคนนั้นทำไมไม่ใช้อินทรีย์วัตถุพวกใบไม้เศษไม้ต่างๆ นั่นก็เพราะว่าเขามีขนาดที่ใหญ่เกินไปค่ะ จุลินทรีย์จะใช้เวลานานกว่าที่เขาจะย่อยหมด มันก็จะต่างจากเชื้อรานะคะ พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาเหมาะกับอะไรที่เป็นแห้งๆ เป็นเศษไม้ใบไม้พวกนี้ แต่เชื้อแบคทีเรียจะชอบอะไรที่เป็นพวกน้ำย่อยง่าย น้ำตาลกากน้ำตาลแบบนี้ค่ะ เวลาเติมอินทรีย์วัตถุในดินก็เลยต้องเติมอะไรที่หลากหลายเข้าไป มันจะได้เชื้อที่หลากหลายในดินค่ะ ข้อ2นะคะ จุลินทรีย์เนี่ยเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้โดยตรงเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปเลย ถ้าใครเคยเข้าป่าบ่อยๆ หรือว่าเจอต้นไม้พวกตระกูลถั่ว พวกกระถินณรงค์ถั่วมะแฮะ จะเห็นว่าต้นไม้พวกเนี้ยแทบไม่ต้องไปทำอะไรเลย เขาก็สวยแบบโบ๊ะบะเลย นั่นก็เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวที่สามารถปรุงอาหารให้กับดินเนี่ยชอบที่จะไปอยู่กับต้นไม้พวกนี้ค่ะ ต้นไม้เขาก็เลยได้ปุ๋ยฟรีๆแบบคนเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ ข้อ3นะคะ จุลินทรีย์เนี่ยเขาจะเป็นโรงงานย่อยขยะให้กับดินเลยค่ะ จะเปลี่ยนของเสียให้เป็นของดี เปลี่ยนขยะของเสียที่อยู่บนดินให้กลายเป็นปุ๋ยได้ บางตัวไม่ได้เป็นปุ๋ยไม่ได้เป็นอะไรที่ดีต่อดินเลยนะคะ แต่ก็สามารถที่จะย่อยสลายได้ ยกตัวอย่างนะคะพลาสติก ถ้าปล่อยให้จุลินทรีย์ตามธรรมชาติย่อยจะใช้เวลานานนะคะ จนปัจจุบันเขาสามารถที่จะคิดค้นเชื้อจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยพลาสติกได้แล้ว แต่ก็จะซื้อมาในราคาที่แพงหน่อย แม้กระทั่งจุลินทรีย์ที่อาศัยแอบอยู่ในใบไม้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะดักจับของเสียที่เป็นไอพิษโลหะหนักได้ เคยทดลองเมื่อตอนสมัยเรียนนะคะ อาจารย์เนี่ยให้ไปเก็บเอาตัวอย่างใบไม้ ที่อยู่ตามบริเวณที่มีมลพิษเยอะ จากนั้นก็ให้เอามาเพาะเลี้ยงเพื่อที่จะหาเชื้อตัวดีตัวนั้นค่ะ พอจุลินทรีย์ตัวนี้โตเนี่ยก็มาดูว่ามันเป็นประเภทไหน ก็ปรากฏว่ามันเป็นประเภทที่สามารถสร้างไบโอฟิล์มได้ไอ้เจ้าไบโอฟิล์มนี่แหละค่ะสามารถที่จะดักจับไอเสียพิษ พวกโลหะหนักโลหะมีพิษในอากาศได้ แบบนี้แหละค่ะ บริเวณไหนที่มีไอเสียมีพิษเยอะจำเป็นจะต้องปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ เพื่อแบบนี้แหละค่ะ ถ้าอยากให้จุลินทรีย์มีเยอะในดินอย่าลืมถมอินทรีย์วัตถุเยอะๆเลยนะคะ